คุยขโมงข่าวเช้า
เดี๋ยวที่เดี๋ยวนี้พูดเอาเก็บไว้ก่อนนะ
เก็บเอาไว้ก่อน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเรามีสีสันนะคะ
โอเค
เอามาฝาก
ครับ
เดี๋ยวกีฬาเดี๋ยวเราไปช่วงสุดท้าย
อ่าใจเย็นๆแฟนลิเวอร์พูลใจ่เย็น
ใช
อ๋อ
ใจเย็
ๆแฟนลิเวอร์พูล
แหม
นๆ
ใจเย็นๆคือใจเย็นๆกับผมอ่ะอย่าทำอะไรผมเวลาผมอ่านอ่ะนะแต่ว่า
ครับ <chuckles>
ค่ะ
เดี๋ยวไปมีอะไรที่น่าสนใจบ้างอ่า
มันมีสีสันหลายเรื่องเพราะว่าวันนี้เรา
ครับ
ครับ
แต่งตัวสีสันกันมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาข่าวสีสันสีสันมาฝากกันก่อนนะคะ
อืม ครับ
เรื่องของหุ่นยนต์มีหุ่นยนต์ชนิดหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่าไปประกอบฮาร์ดดิสก์ได้นะคะ แล้วก็ทำได้ดีเลย เพื่อเป็นการลดข้อผิดพลาดในการประกอบชิ้นส่วนฮาร์ดดิสก์จากคนนะคะ ก็เป็นผลงานของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ จากวิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการข้อมูลนะคะ ซึ่งรองศาสตราจารย์ดรสมยศเกียรติวณิชวิไลก็เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยได้บอกเลยนะคะว่าคนเนี่ยถ้าเอามาประกอบชิ้นส่วนฮาร์ดดิสก์เนี่ยบางทีมันมีข้อผิดพลาดนะพวกสิ่งปลอมปนฝุ่นละอองเศษผม
ครับ อืม อืม
ครับ
ก็เลยส่งผลกระทบต่อฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ที่ออกมาก็อาจจะทำให้ทำงานผิดพลาด เขาก็เลยพัฒนาหุ่นยนต์ เอ ไอ วี ที่สามารถเรียนรู้สร้างแผนผังภายในห้องผลิตได้ด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็เคลื่อนที่ได้โดยไม่จำเป็นต้องมีเส้นกำกับ เรียนรู้สิ่งกีดขวางได้ด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็มีการกำหนดควบคุมจุดการทำงานให้เป็นไปตามขั้นตอนการผลิตค่ะ หุ่นยนต์ตัวนี้สามารถรองรับน้ำหนักขนส่งได้ถึง สองร้อย กิโลกรัมนะคะ
โอ้โห
ผลิตจากสแตนเลสด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ ช่วยทำงานนะคะ ลดข้อผิดพลาดต่างๆ แต่ว่าจะต้องทดสอบการใช้งานเต็มรูปแบบอีกระยะหนึ่ง และพัฒนาให้มีแขนกลในการหยิบจับชิ้นส่วนด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีการผลิตแล้วก็จะส่งมอบให้กับบริษัท ซีเกต เทคโนโลยีต่อไปค่ะ ก็จะกลายเป็นหุ่นยนต์ตัวแรกของโลกนะคะ ที่เอาไปใช้งานในการผลิตฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ในบริษัทผลิตชิ้นส่วนเทคโนโลยีระดับโลกค่ะ
อืมนะ
อื้อหือ
เก่งไหมล่ะ
สุดยอดจริง ๆ ครับ บางทีเราใช้คนเนาะผลิตฮาร์ดดิสก์ต่าง ๆ มีเส้นผมมีฝุ่น อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็อาจจะเสียหายได้ใช้หุ่นยนต์เลยแล้วกัน
ใช่ใช่
ปลอดภัย
คุยขโมงข่าวเช้า